สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับ ล ต ต ชาแนล เช่นเคยครับผม มื้อนี้ครับผมบ่าวเหลิมมาสิพาไปกินไก่ทอดเทพาครับผม นะสิพาขี่รถไปกินไก่ทอดเทพา พาไปเบิ่งว่าไก่ทอดเทพาอีหลีบ่ นะไปนำกันกับบ่าวเหลิมครับผม ไป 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 นี่นะครับนี่อำเภอเทพาอีกหกกิโลครับผม นี่ครับนี่เริ่มเริ่มเริ่มเข้าในตัวอำเภอเทพาแล้ว นี่ก็โรงเรียนเทพาครับ เนี่ย โรงเรียน เทพา ครับผม บ่าวเหลิมมาดีครับรถ เอ่อ บ่เร็วบ่ได้ครับขับหกสิบนึง แต่เบิ่งในกล่องมันก็ยังทรงเร็วเด้อ อ่านี่เลยครับนี่ ที่ว่าการอำเภอเทพาครับผมไปข้างหน้าเขานี่แหละนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งกันเลยครับเนี่ย คือไป ครับผม ที่ว่าการอำเภอเทพาครับนี่แหละครับ ชัดๆเลยแหละ มา ไปบัดนี้ ไปสถานีรถไฟ ที่ขายไก่ทอดเทพาครับ อำเภอเทพานี่เป็นอำเภอที่แบบว่าเอ่อ บ่บ่ใหญ่ปานใดบ่น้อยปานใดครับผมก็ คือมันก็แล้วแต่ตามสถานที่ตามภูมิทัศน์ตามอิหยังต่างๆนะครับ องค์ประกอบหลายอย่างที่บาง บางที่ก็น้อยบางที่ก็ใหญ่ บางที่ก็ทันเจริญบางที่ก็เจริญแล้วอิหยังประมาณนี้ นี่แหละครับผมในเมืองอำเภอเทพาครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็นี่เด้อเบิ่งเด้อบ่าวเหลิมเนี่ยถ่ายให้เบิ่งแล้วนี่ เป็นจังซี่ล่ะเนี่ย นี่แหละครับในเมืองอำเภอเทพาครับผม อืมบรรยากาศของ สามจังหวัด สี่อำเภอครับ สามจังหวัดสี่อำเภอภาคใต้ครับผม นี่แหละครับ นี่แหละบรรยากาศเป็นแนวนี้แหละนี่แหละอันนี้ นี่คือคือช่วงช่วง เราไปไสมาไสช่วงนี้เราก็ต้องใส่แมสไว้ครับผม ใส่แมสไว้ ห่าเที่ยลางเที่ยใส่แมสไว้เว้าบ่ชัดก็ขออภัยด้วยครับ เพราะว่ามันแมสมันปิดอยู่เพราะว่าเราต้องใส่เพราะว่ากันการโควิดไว้ เราบ่รู้ว่ามันสิอยู่ไสแหน่โควิด มันเข้ามาได้หลายทางครับ คัน มาได้หลากหลายรูปแบบ เพราะว่าคนมันสัญจรไปทั่วแล้วครับ นี่แหละครับใกล้แล้วครับนี่ อีกประมาณจักร้อยเมตรก็ฮอดแล้ว
ร้านมันอยู่ตรงนั้น
ตรงไหนพี่
นั่นน่ะ เพิงอะซ้ายมืออะ
นี่แหละครับสถานีรถไฟครับ
นั่นจอดตรงนั้น
ด้วยจอดนู่นพี่
อืม
เดี๋ยวเราครับเบ้าเหลือมหาหมองจอดก่อน หาหมองจอดครับครับผม ฮอดแล้วฮอดแล้ว ไก่ไก่ ไก่ทอดนะครับผม อ๋อ
เอาแบบไหนอะคะ
นี่ครับอ่าไก่ทอดเทพา ของแท้ครับ
เจ๊เข่งค่ะ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องมึง ขายยังไงครับ
ชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะ
ชิ้นละยี่สิบห้าเหรอ
ของของ
เนี่ยครับบ้านเริ่มเราเนี่ย
เดี๋ยวนะแป๊บเดียว เครื่องในสิบบาท
เครื่องในสิบบาทใช่ไหมครับ
อ่ะแล้วก็ปีกสิบบาท
อ๋อปีกสิบบาท
ส่วนเนื้อก็ยี่สิบห้า
อ่า หนึ่งชิ้น
หลอด
อันนี้ครับ
แล้ว
อ่าเอาเรา
กลับมาแล้วหรือว่ายังไม่ไป
ข้าวเหนียวมี ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกี่ห่อคะ
เอา ไก่ทอด เจ๊เข่งเทพาครับผม
เก้าสิบค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท นี่ครับ อืม
สิบสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบบาท
ครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น้ำพริกกุ้งเสียบ เอาก็จะเอามาให้เราพรุ่งนี้ ก็มารับ
อ๋อ ครับครับ ขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณมาก
อ่า เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยบ่าวเหลิมนี่มาให้เบิ่ง นี่คือสถานี สถานีรถไฟเทพาครับผม เนี่ยครับ ของแท้เลยเนี่ยรถไฟมาพอดีเลย เนี่ยครับ
ขบวนรถที่เข้าเทียบในชานชาลาที่สองขณะนี้ครับเป็นขบวนรถโดยสารเวลาที่สี่สี่แปดครับเดินทางส่งผู้โดยสารจาก
ไป บัดนี้ บ่าวเหลิมนี่ พาไปกินครับผม เดี๋ยวอีตัดไปตอนที่เราไปกินเลยครับผม ไป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับผม มาก็มาพ้อกับบ่าวเหลิมครับผม นะ ว่างมื้อเช้านี้เราก็ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วว่า ไปซื้อไก่ทอดเทพามาดอก ขี่รถไปซื้อไก่ทอดเทพามา เพื่อสิมากินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ นะ เนี่ยมื้อเช้าเนี่ยก็คือคือจั่งเห็นนะครับ ขับรถไปซื้อไก่ทอดเทพา เป็น เป็นไก่ทอดเทพาที่ว่าดังขึ้นชื่ออยู่มันเถาะเจ้านี่ อยู่ในสถานีรถไฟมันเถาะบ่าวเหลิมได้ถ่ายเบิ่งเบิดแล้วในการเดินทางไป ไปไปไปซื้อมันเถาะอ่ะ บัดนี้บ่าวเหลิมสิมาซิมให้เบิ่งมากินให้เบิ่งนะอันแรกก็ต้องซิมก่อน มา พ่อแม่พี่น้องผู้ใดบ่เคยกินไก่ทอดเทพาก็มามากินนำกันครับผมมา ขออยากซิมเบิ่งก่อน แล้วสิบอกรสชาติเดี๋ยวที่ คือยังบ่าวเหลิมได้เว้าไปแล้วเปรียบเทียบกันกับอ่าไก่ทอดหาดใหญ่กับไก่ทอดเทพาว่า อันไหนมันแซ่บกว่ากันไหม หรือว่ามันอาจสิสูสีหรือว่าจั่งใดเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวเหลิมสิบอกรสชาติครับผม อืม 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 รสชาตินี่ ไก่ทอดเทพานี่ครับ บ่าวเหลิมว่ามัน มันมันแซ่บ ผมว่าแซ่บอยู่ แบบว่ามันเป็นแบบว่า เนี่ยครับ สีของอ่า ไก่นะครับ ก็สิออกแบบว่าเหลืองๆจักหน่อย รสชาติไก่แบบว่ามัน ชุ่มชุ่ม บ่บ่บ่ไก่ก็บ่บ่ถึงว่านุ่มปานใดแต่ว่าก็ แบบว่าชุ่มชุ่มแบบ มีน้ำมีนวลจั่งซี้แหมครับ ก็โอเคอยู่ผมว่า คันให้บ่าวเหลิมตัดสินใจแบบว่า ว่าไก่ทอดเทพากับไก่ทอดหาดใหญ่นี่ อันใดแซ่บกว่ากัน บ่าวเหลิมว่า สูสี คือคือแซ่บไปคนละแบบ อาจสิเป็นแบบว่า ไก่ใน อืมแซ่บอยู่มันก็มีหอมเจียว คือกันครับผมหอมเจียวนะ นี่บ่าวเหลิมก็ซื้อมาซื้อ ปีกมากับตับ เนี่ยกับตับมา แล้วก็ซื้อไอ้ตัวซื้อโครงมันมานำ เนี่ย บ่าวเหลิมนี่มาเมื่อเมื่อกี้เฮ็ดแจ่วนี่ครับ เฮ็ดแจ่วแจ่วปลาแดกบ้านเราน่ะน้ำปลาแดกใส่บักพริกซื่อๆมากินกับมันดอก กับข้าวเหนียวนี่ครับมีข้าวเหนียว โอเคก็ถือว่าโอเคอยู่กับบ่าวเหลิมรสชาติก็โอเคแซ่บไปคนละแบบอีหลีครับ ดังไผดังมันมามากินกับบ่าวเหลิมครับมื้อนี้มาแซ่บๆนำกันแซ่บๆครับผมมา มาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวมาเด้อมากินนำบ่าวเหลิมเด้อครับเด้อ อืม อืม นึกว่า อืม ครับด้วย ครับผม สมชื่อสมชื่อ ไก่ทอดเทพา มวยคนละหมัดครับกับไก่ ทอดหาดใหญ่ บ่แตกต่างกันครับ อืม แจ่วปลาแดกก็แซ่บ บ่ได้ใส่หยังหลาย ใส่แต่ปลาแดกกับอั่น บักพริกป่นซื่อซื่อเนี่ย เนี่ยเบิ่งเบิ่ง อืม บ่เผ็ดหลาย อืมมา อืม อืม ครับผม จิ้มแจ่วครับ แซ่บๆแซ่บกันครับผม อืม เออ จิ้มตับมันกินตับ ไก่วนไตว่าบ่ดิ้นนะ อืม อืม เครื่องในก็แซ่บตับก็แซ่บครับผม แซ่บๆ อืม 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 โอเค อืม อืม แซ่บเป็นไง ครับ อืม ผ่าน บ่าวเหลิมให้ผ่านแซ่บๆเลย อืม สำหรับบ่าวเหลิมเนี่ย ก็ได้เปรียบเทียบให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วว่า ไก่ทอดเทพากับไก่ทอดหาดใหญ่ รสชาติมันเป็นจั่งใด สำหรับคนที่บ่เคยบ่เคยกินก็ก็ นี่ล่ะบ่าวนี่ล่ะบ่าวเหลิมก็ไปถ่ายให้เบิ่งแล้วมากินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้ว ว่ารสชาติมันเป็นแบบนี้ อีกหม้องหนึ่งก็เป็นแบบนี้จั่งซี้นะ ก็คือแบบ อย่างที่เห็นน่ะมื้อเช้า กันดอก เดี๋ยวคลิปหน้า บ่าวเหลิมสิกินอิหยัง หรือว่ามีเมนูหยังมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ได้รับชม แซ่บๆไปนำกัน เดี๋ยวบ่าวเหลิม สิ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง ให้บ่าวเหลิมเด้อครับผมขอบคุณล่วงหน้าครับผม สำหรับคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาเนี่ยคอมเมนต์ให้บ่าวเหลิมนะ ว่าบ่าวเหลิมเป็นจั่งซั้นจั่งซี้บ่าวเหลิม ในการเว้าการจาบ่าวเหลิม คือบ่จั่งซี้บ่าวเหลิมต้องควรปรับปรุงหม้องใดให้พ่อแม่พี่น้องได้มัก ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมได้ติดตามบ่าวเหลิมนะ บ่าวเหลิมก็อยากรับใช้พ่อแม่พี่น้องทาง ด้านโซเชียลคือกันครับผมในการในการนี่แหละ การกินอาหารแบบแซ่บบ่แซ่บก็คอมเมนต์มาให้แหน่ บอกบ่าวเหลิมแหน่พอสิได้ปรับปรุงตัวแหน่ คือคำเว้าเป็นจั่งใด ลักษณะเป็นจั่งใด หรือว่า มันต้องมีหยังเพิ่มเติมบ่บ่าวเหลิมที่ว่า ผมนี่เบิ่งเจ้าของนี่เบิ่งบ่ออกดอก ต้องให้ท่านผู้ชมน่ะเบิ่งแล้วก็ ติวิจารณ์มาครับผม เพื่อที่ได้ปรับปรุงตัวให้พ่อพี่น้อง ได้ติดตามได้ฮักได้แพงแหน่ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็บ่เว้าหยังหลายครับผม ไก่ทอดเทพา ผ่านครับผม คลิปต่อไปยังขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม